ครับมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่า เราอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดแบบนี้ตลอดไป ฟังดูก็น่าตกใจนะครับว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ถ้าเราย้อนกลับมาดูในอดีตเนี่ย การระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ย ของโควิด ไม่ได้เป็นครั้งแรกของมนุษยชาติที่เราเจอโรคระบาดแบบนี้นะครับ เราเจอโรคระบาดร้ายแรงที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอหลายระลอก แต่ในหลายครั้งนะครับเราก็สามารถเอาชนะได้ คำว่าเอาชนะได้เนี่ย ในตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าชนะได้เนี่ยก็คือ เราสามารถที่จะ จัดการกำจัดเชื้อ โรคเนี่ยให้หมดไปจากโลกนี้ได้ อันนั้นเป็นความหมายของว่าเราชนะ เมื่อปีที่แล้วนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการแบบเฉลิมฉลองว่า ครบรอบ สี่สิบ ปีที่เราสามารถที่จะ กำจัดเชื้อไข้ทรพิษให้หมดไปจากโลกนี้ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราสามารถที่จะ จัดการเชื้อได้อย่างสิ้นซากเลย แต่ว่าโรคระบาดอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ เราไม่สามารถที่จะกำจัดให้หมดไปจากโลกนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราแพ้นะครับ เราเพียงแต่ว่ารู้วิธีการที่จะอยู่กับมัน รู้ว่าจะป้องกันอย่างไร นะครับที่จะทำให้เราอยู่กับเชื้อเหล่านี้แล้วเนี่ย เราไม่เจ็บป่วยร้ายแรงเราไม่เสียชีวิต อย่างเช่นเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน นะครับที่ฆ่าชีวิตผู้คนไป หลายร้อยล้านคน แต่ไข้หวัดใหญ่เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย ก็ยังอยู่กับเราจนป่านนี้นะครับก็ยังเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ แต่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่ ไม่สามารถ ทำร้ายหรือทำให้เราเสียชีวิตได้ ไม่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่เมื่อร้อยปีที่แล้ว เห็นไหมครับว่าไข้หวัดใหญ่เหมือนกันแต่มนุษย์มีการปรับตัวมีการใช้วัคซีนมีการ สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง จนเราสามารถอยู่กับไข้หวัดใหญ่ได้ โดยที่เราไม่ต้องเจ็บป่วยเหมือนเมื่อร้อยปีที่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเราก็ชนะนะครับชนะอีกแบบหนึ่ง ทีนี้การที่เชื้อยังอยู่กับเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เนี่ย แล้วทำอะไรเราไม่ได้มากเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเชื้อนั้นเข้าสู่โหมดเขาเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่น นะครับแต่ในตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโหมดนั้นนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นโหมดของโรคระบาดครั้งใหญ่อยู่ ทีนี้ผมจะพูดถึงไทม์ไลน์โควิดนี่จะได้เข้าใจคำว่าโรคระบาดกับโรคประจำถิ่นนะครับ ใน เชื้อโควิดเนี่ยมีการเจอครั้งแรกเนี่ยที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนประมาณช่วงปี สองพันสิบเก้า เมื่อปลายปีช่วงธันวาคมนะฮะ ตอนนี้ก็มีพบว่ามี การตรวจพบเชื้อครั้งแรกแล้วก็มีความร้ายแรงทำให้ผู้คนเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมาก มีการติดเชื้อลงปอด มีการเจ็บป่วยที่รุนแรง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเกิดโรคระบาด แต่ยังในวงที่จำกัดอยู่ ก็เรียกว่าเป็น epidemic หรือว่าเป็นโรคระบาด แต่พอเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเนี่ย จากโรคระบาดที่อยู่ในเมืองเมืองนึงก็ค่อยๆแพร่กระจายจากหลายๆเมืองเป็นประเทศ จากหนึ่งประเทศ ขยายไปเป็นหลายๆประเทศ จนกระทั่งช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ทางองค์การอนามัยโลกก็ถือว่าประกาศแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่โรคระบาดธรรมดาละ ถือว่าเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ เพราะว่ามีการแพร่กระจายไปยังหลายๆประเทศณช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีการกระจายไปถึงร้อยกว่าประเทศละ มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายพันคนมีผู้ติดเชื้อ แสนกว่าคน นั่นถือว่าเข้าข่ายเป็นระดับระบาดครั้งใหญ่ หรือที่เขาเรียกว่า pandemic เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย หลายๆประเทศก็เชื่อว่านะครับ จากความร้ายแรงของโรคเนี่ย ก็จะถูกทำให้อ่อนกำลังลง นะครับกลายเป็นแค่โรคประจำถิ่น อย่างเช่นที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยฮะ เขาก็เชื่อว่าตอนนี้โรคเชื้อโควิดเนี่ย มันอ่อนกำลังลงแล้ว นะครับและทำให้ประชาประชาชนเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้แบบที่เคยทำมาก่อนที่จะเกิดโรคระบาด แต่ในเมืองไทยเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงของภาวะโรคระบาดใหญ่อยู่ยังไม่ถึงขนาดว่าเชื้อเข้าสู่ภาวะของโรคประจำถิ่นนะครับทีนี้จากไม่กี่วันที่ผ่านมานะที่ประเทศเดนมาร์กนะครับมีการประกาศให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติมีวิถีทางชีวิต มีวิถีทางสังคมเนี่ยกลับสู่ปกติเหมือนกับที่เคยเป็นมาตอนก่อนที่เกิดเชื้อระบาดของโควิดนะครับ ไม่ต้องใส่หน้ากากละ ที่สามารถที่เขาทำได้เนี่ยเพราะว่าเขาเชื่อว่าโควิดเนี่ยไม่สามารถที่จะ ถูกกำจัดออกไปจากโลกนี้ได้ เพียงแต่ว่าเขารู้วิธีที่จะอยู่กับมัน ในช่วงกันยายนนี้ครับประชาชนของประเทศเดนมาร์กเนี่ย มีถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้ฉีดครบสองเข็ม นั่นก็หมายความว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเดนมาร์กเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว นะครับคำว่าภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยหมายความว่า เอ่อเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีการติดเชื้อ เขาก็จะไม่ป่วยหนัก ไม่เสียชีวิต ไม่ต้องขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่า ไอ ซี ยู นะครับ มันเมื่อเขามั่นใจแบบนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อว่า ประชาชนของเขาสามารถที่จะปลอดภัยจากเชื้อโควิดทีนี้จุดอ่อนของวัคซีนโควิดก็คือว่า แม้ว่าในคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วและมีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยจะยังสามารถติดเชื้อได้อยู่ นะครับถึงแม้ว่าอาการหลังจากการติดเชื้อเนี่ยจะไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อยก็ตาม แต่ว่าการติดเชื้อในแต่ละครั้งเนี่ยเขาสามารถที่จะแพร่เชื้อไปให้คนข้างๆได้ เพราะฉะนั้นปัญหาจึงเกิดขึ้นในประเทศที่มีการฉีดวัคซีน ไม่ได้ครอบคลุมมากพอ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับประเทศไทยเนี่ยซึ่งในข้อมูลในวันที่ สิบสาม กันยายนปีนี้นะครับ ประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ย มีเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าประชาชนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ย ยังไม่ได้วัคซีนครบสองเข็ม ยังไม่มีภูมิต้านทาน คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะแพร่เชื้อไปได้ปัญหาคือว่าถ้าเขาแพร่เชื้อไปให้กับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่ามีปัญหาภูมิต้านทานบกพร่อง หรือภูมิต้านทานไม่ดีเนี่ยกลุ่มคนเหล่านั้นเมื่อได้รับเชื้อเนี่ยก็จะกลายเป็นกลุ่มคนซึ่งจะเกิดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ นั่นหมายถึง ความต้องการ ไอ ซี ยู การใช้เตียงในโรงพยาบาลก็จะกลับขึ้นมามากขึ้นอีก นะครับ เพราะฉะนั้นในประเทศที่ยังมีการอัตราการฉีดวัคซีนไม่มากเนี่ย คนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ก็ยังต้องมีการ ควบคุมตัวเอง ป้องกันตัวเอง มีการใส่หน้ากาก มีการเว้นระยะทางสังคมแล้วก็หวังว่านะครับว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ย ก็อยากเห็นตัวเลขว่าประชาชนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราเห็นตัวเลขนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีความอุ่นใจมากขึ้นว่าโอกาสที่เราจะกลับไปใช้วิถีชีวิตทางสังคม ที่ปกติเหมือนกับที่เราเคยทำมาก่อนที่จะเกิดการระบาดโควิดมันก็ใกล้ความจริงมากขึ้น ครับในครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะนำสาระดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ